อ้ายขอหอยเจ้าหน่อยเด้อ <laughs> ขอซื้อขอซื้อขอซื้อ ซื้อขายอยู่บ่
ขายหอยแครง
<laughs> โอเคเอาซื้อหอยฝากสาวหน่อย เอาลูก เอ้ย
ขอบใจเด้อ
ไป
ใจมันน่ะ
50 พัน
ขอบใจมันน่ะนะ
ประมาณตีกลมๆก็100 บาท เอิ้นแม่เฒ่าได้อยู่บ่
ได้ให้จะได้ลูกเขย
<laughs> น้องรัด ข้ามขัวแล้ว เข้าเมืองบัวลภาต้องข้ามขัวตัวนี้ครับ ถ้าบ่ข้ามนี่ก็แสดงว่าบ่แม่นล่ะครับ บ้านนาพนัง อึ๊บอึ๊บโอ้ย โอ้ อ๋อมื้อนี้บ่มีตลาดนัดครับ มาผิดมื้อ ตลาดนัดเพิ่นนี่น่าจะเป็นวันจันทร์บ่ หรือว่าวันอังคารบ่ สมัครก็นี่ก็ได้ขายหมากไม้ ขายหมากไม้หมากไหล โอ้ มื้อใดเขามีตลาดนัด ฮะ เอายามมื้อเช้าเด้ซะ ตลาดนัดยามมื้อเช้ามีบ่ ฮะ โอ้ มันสิสลับกันบ่ มื้อนี้ตลาดแลง มื้ออื่นตลาดเช้า มาบ่ถึงมื้อ บรรยากาศตอนเช้าๆ กับข้าวแซ่บๆ นี่ผมเคยมากินเทื่อหนึ่งนะครับนี่ ตั้งแต่ปีกายนี่ ตั้งแต่ลมแฮงๆ ฝาหม้อปลิว ปีกายนี่ ลมนี่สิมาคุปีคุปี หน้าหนาวนี่ ฝาหม้อนี่ก็สิปลิวคุปีคุปี ปีนี้ลมแฮงอยู่บ่ หึ หน้าฝนว่าหั่น เฮ้ย มันหน้าหนาวเนาะ มันแฮงเนาะ ปีกายนะ สิเสาไฟหักนะ ไฟดับเบิดมื้อเบิดคืนนะ คักกะด้อเนาะ ฝาหม้อจนปลิว
คิดว่าเว้าคนเดียว
ฮะ บ่ เว้านำกล้อง เว้านำกล้อง <laughs> สิมาเว้ากับเจ้าล่ะนี่ <laughs> พอดีสิมาหา พอดีสิมาซื้อข้าวเหนียวกับอันปิ้ง <laughs> สองสาวเมืองบัวลภา เบิ่งให้อ้ายเบิ่งในไข่
อยู่แล้วบอกมาเลย มีบอกช้างตั้งอยู่ นี่
ต้องได้ใส่ถุงไว้เลยครับเพราะว่าลมมันแห้ง
ใส่ถุงไว้ยัน
แล้ว
แมงวัน
อ๋อแมงวันพร้อมบ่พอดีแมงวันเข้าในถุงก็ออกบ่ได้คือกัน <laughs> ย้านแมงวัน เอาเข้าอันเนี้ยจัก 5,000
เขาเรียกว่าภาษาลาวค่ะ
เอา นี่
พอเดี๋ยวอันอยู่ที่นี่ปัญญา
<laughs> บ่เอา <laughs> สองหน่วยอีกหน่วยหนึ่ง แวะซื้อกับข้าวครับยามมื้อเช้าอากาศดีๆครับ เมืองบูรพานี่เป็นเมืองที่แบบว่า บางมื้อนี่มีฮอด3ฤดูเนาะเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็หนาวจังซี้เนาะเดี๋ยวก็ร้อน
แม่นแม่น
เคยมากินได้เทื่อหนึ่งหั่นช่วงหนาวปีกายนี่ ลมพัดฝาหม้อปลิวบะเริงเติงต่างเบิด นั่งกินทางในนี่ ตั้งแต่น้องสองคนนี่ยังบ่ทันได้เกิดมั้งตอนนั้น
เจ้ามาไอ้สั่ง
<laughs> ปีกาย
เจ้ามาไอ้สั่งบอก
ฮะ
ตอนนั้นน่ะนะมา
ก็มานี่แหละมาถ่ายคลิปแนวนี้ล่ะ ปีกาย
อยู่บ้านใดนะเอาที่เล็ก
อ้ายบ่ อ้ายมาแต่ไทย คิดฮอดสาวบัวลภา <laughs> เป็นปีแล้วบ่ได้มาเลาะสาวบัวลภา
ดังยี่ระเบ้ย
<laughs>
ข้างหลังมันมีร้านเสื้อผ้า อันนี้บ่าวนายกำลังมาหาแนวกินครับ
อันใดแซ่บอันใดแซ่บ เพิ่นมาเด้อว่าเตอมาเด้อ
แซ่บทุกอย่าง
บ่าวนาย
แซ่บคู่อย่างน้องเขาบอกแซ่บคู่อย่าง
นี่ยัง ฮะ เฮ็ดได้บ่ทุกอย่าง
น้องเพิ่นบอกแซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างอีก
ใส่ละไข่อ้ายสองหน่วยว่าหั่น โอ้นี่
เริ่มสิสวยมาแล้วจักหน่อยเนาะ
หาแนวกินข้าว
ต้องได้ใส่ถุงไว้แล้วแม่นบ่สวยๆนี่ สองสาว
ถามชื่อก่อนชื่อหยังนี่ล่ะ
คือวิธีการที่เราสิ
เฮ้
อะ
ป้องกันบ่ให้ขี้ฝุ่นแม่นบ่
ชื่อหยัง
สิบอก
ชื่อป้อม
อกไก่บ่นี่
ไก่
เอาบ่บ่ได้
บ่อยากกินไก่
โอ้
เจ็บขาเจ็บแข้ง <laughs> กินไก่บ่ได้
เจ็บขาแข้งซะบ่เจ้า
เจ็บขาเจ็บแข้ง
โอ้เจ็บขาเจ็บ พักพักพักโอ้หลายอย่างเลย
ไปเด้อ
เรา
บ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบายน้องป้อม
เขาขายถุงใด
<laughs> อ๋อนี่ครับ หอยแครง มาแต่ทางไหนทะเลเวียดนามหรือทะเลไทย
จะเวียด
ทะเลเวียดนาม แซ่บเด้เขาว่าทะเลเวียดนามนี่ เป็นอันดามันครับเขาว่ามันแซ่บเขาว่า คันอยู่ไทยนี่เป็นอ่าวไทยเนาะคันอยู่เวียดนามนี่เป็นทะเลอันดามัน เอามาส่งเพิ่นบ่หรือเอามาอ๋อ เอามาส่งเพิ่น แม่ค้าขายหอยครับหอยจากทะเลเวียดนามอยู่นี่เขาขายโลเท่าใดหอยแครงแนวนี้
โล50,000
50,000บ่ 50,000 ก็บ่ฮอด100 บาทเนาะเป็นเงินบาทก็ประมาณ90 บาทเนาะตีไปกลมๆ90 บาทก็ถือว่าบ่แพงครับเพราะว่ากว่าเพิ่นสิไปมุดได้กว่าเพิ่นสิไปฮอดเวียดนามกว่าเพิ่นสิลงทะเลได้ อันนี้เพิ่นไปมุดมาเองเลยแม่นบ่
สั่งมา
บ่ว่าแต่ไปเอามาเอง <laughs> ว่าแต่ไปมุดไปงมมาเอง สั่งมาคือกันว่าซั่น เขามาส่งใส่ท่าแขกพุ่นบ่
นี่
อู้เจ้าก็สั่งมาท่าแขกเลย สั่งต่อมาอีก
เอารถโดยสารมา
เป็นรถโดยสารมาเลย มาแต่เมื่อคืนเด้อนี่
แม่น
มา
ทอดข้าม
ฮอดค่ำวานนี่พอดียังสดๆโลละ 50,000 ครับก็พอดีกินครับบ่ถือว่าแพง แม่ค้าขายหอย <laughs> ปกตินี่ขายหอยแล้วขายหยังแหน่ <laughs>
ขายเครื่องน้ำ
โอ้ขายเครื่อง ขายแนวใดขายเครื่องขายอยู่เรือนบ่หรือขายออนไลน์
ขายเสื้อผ้าออนไลน์นี่
อ๋อ ก็อุดหนุนเพิ่นได้ครับช่องทางติดต่อก็จักหาเอาครับในโกนไม้ในหลืบไม้พุ่นล่ะ <laughs> ขายออนไลน์ขายเสื้อผ้าพร้อมขายเครื่องขายนั่นขายนี่พร้อมนี่เด้มาซื้อหยัง ฮะ ซื้อไปเฮ็ดแนวใดกิน
สวยโอ้บ่ได้นะอันตราย
เก่ง
บ่
เยอะใส่ลงไหม
ครับหันมาสิ
ไปแกงแซ่บๆเด้อ
คุยอีกล่ะ
บ่ได้กินนำดอกมื้อนี้
ถามชื่อเพิ่นแหน่ครับ
<laughs> มื้อหน้าจั่งสิไปกินนำ
เออบ่ได้ถามชื่อเพิ่นแหน่
ฮะถ้าดวงสมพงษ์ก็สิได้เห็นกันอีกดอก
บ่
<laughs> ไปบ๊ายบาย <laughs> หยอกเพิ่นครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เช้าครับเพราะว่าบรรยากาศดีๆแต่เช้าๆเลยเอาหอยผู้สาวฝากผู้สาวนี่
หอยแม่ค้าน่ะบักใหญ่หนึ่งหน่วยบักใหญ่ๆ
นี่ โลนึงบ่นี่
สอง
หอยเอาตัวใดโลนึง <laughs> นี่ อ้ายขอหอยเจ้าหน่อยเด้อ <laughs> ขอซื้อ
ขอซื้อหอย
ขายอยู่บ่
ขายหอยแครง
ขายหอยแครง
<laughs> เอ้ยแค่ ไปนี่สิฝากสาวน้อยนี่แม่นี่เอาฝากเมื่อกิน สาวน้อย เอาซื้อหอยฝากสาวน้อย เอาลูกเอ้ย
ขอบใจเด้อ
ไป
ใจมันน่ะ
50,000ประมาณเกี่ยวกลมก็100 บาท ขอบใจเดี๋ยวเอาใหม่นบเอาก่อนนบเอาก่อน นบลูกนบ ทุเอ้ย <laughs> อยากอายเลยดึงขึ้นอยากอายเลย <laughs>
คันอยู่ก็ค่อยแบบ
เอาหอยฝากสาวหน่อย
ใหญ่เด้อ
ได้หอยเมื่อกินแล้วบาดนี้แซ่บแล้วบาดนี้ ลวกกิน
ขอบใจเด้อ
นี่
ผักสลี
ขอบใจเด้อคนว่า
นี่ อันที่ไหนนี่
รัดโล
ถุงละ3,000
เอาด้วยทุก จะได้มาแล้วบ่
สิมาขายตอนไหน
มาแล้วเด้มาแล้วได้
เจ้าสิมาขายตอนไหน
เป็นน้อยต้องตลาดนัด
บ่
มื้อแลงเพิ่นตลาดนัดเพิ่นบ่ได้อยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อมิจะเด้อ
อันนี้ปะแล้ว
เด้อ
แม่ค้ามักหอยครับมาฮอด
จะซื้อน้ำปลาเลย
คุยกับเราบ่ แม่จะบ่เนี่ย
แม่อะไรนี่
แม่บ่ดิ
<laughs> แม่จักแม่จักบ่ตัวเขาไป
เดี๋ยวก้อยบ่แม่นเมะก้อย
เสี่ยวก้อย
สลีจ้า
อีหยังลูกเขยลูกเขยว่าหั่นนี่
ถ้าซื้อสลีซอยแล้วสิให้เป็นลูกเขย
ป๊าดบัวละพาขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องอยากเป็นลูกเขยบ่ต้องยากมาซื้อบักสาลี่ซอยก็ได้เป็นลูกเขยบ่เตยบาดนี้เป็นอยู่บ่เจ้า
เป็น
ซื้อแล้วบ่นี่
ซื้อแล้วได้
ห่วยเอิ้นแม่เฒ่านะ
ไอ้เท้า
<laughs> แม่เฒ่าก็ซ้ำนี่
ซื้อบ่นี่
ซ้ำนี่ก็เป็นเสี่ยวแม่พุ่นแหล้ว <laughs> เสี่ยวแม่เฒ่าเป็นหมู่แม่เฒ่าพุ่นแหล้ว
เที่ยวแม่บ่ ครบบ่นี่ ครบแล้วเนาะเดี๋ยวเสียไปฝากให้เด้อ
ไป
สิไปฝาก
สิไปทางเลอ
ถามไส
อ้าว เจ้าสิไปสิเลย
มีถามไส ถามไส
คิดว่าสิไปทางนั้น
บัวละพามีถามบ่
แม่น
โอ้บ่ไปทางพี่สิลงไปพุ่นมันเฮาว่าสิไปทางวีระ เมืองวังนะ
อ๋อ
ไปเส้นใดได้เมืองวัง
รู้แล้วเราก็บ่เคยไป
น่ะซื้อหยังเจ้าซื้อน้องหยัง
ซื้อลัด
น้องรัด
โดย
น้องรัดขายหอยเด้อครับเมืองบัวละพาครับบ่ได้ขายแต่หอยครับขายคู่สิ่งคู่อย่างเสื้อผ้าก็ขายขายเครื่องนั่นเครื่องนี้ขายออนไลน์พร้อมอู้สีผมงามแท้
ฝรั่ง
โอ้ฝรั่งฝรั่งน้อย
ชื่อฝรั่งแต่เป็นคนลาว
บ่ ซื้อจังได๋
ชื่อฝรั่ง
ซื้อฝรั่งซื่อๆนี่ผมนี่บ่ได้ย้อมบ่
บ่ผม
บ่
ธรรมชาติเลย
ป๊าดผมงามแท้
แม่น
เออให้เขาย้อมเนาะเขาเลยให้เสื้อฝรั่งเลย หรือเขามีเสื้อสายอยู่บ่วะ
บ่มี
บ่มันคือเป็นผมงามแต่ว่า คือย้อมเลยเนาะ
แม่น
ธรรมชาติไปเลยนะได้จักโลละหอยเจ้า <laughs>
ยัง6-7 โล
โอ้หอยใหญ่ได้หลายโลขนาดเลย 6-7 โลครับน้องรัดเอามาวางขายเบิดอยู่บ่มาไอ้ถือซอยเอาไปอยู่บ่นี่ไอ้ได้ถือซอยถุงหนึ่งก็ยังดี <laughs> อย่างน้อยก็ได้ถือแล้วล่ะหอยน้องรัด <laughs> หอยทะเลเวียดนามครับเนี่ยอุดหนุนเพิ่นไปถุงหนึ่งฝากเล็กน้อยเมื่อกินอุ้ยอันนี้แม่เฒ่าบ่นี่
แม่น
ห้วยแท้ๆบ่นี่
แม่เฒ่าลูกสาวกกแล้วบ่น่ะ
แท้ๆเลยนี่บ่จักปีแล้วลูกสาวกก
แท้ๆเลย สาว
โอ้เป็นสาวแล้วติหั่นน่ะ
แม่น
หน้าตาว่าแต่16 17
20 ปีแล้วได้
20ปีแล้ว
20 ปี
แม่อีหลีบ่
แม่นแม่เอา
เอิ้น บ่ให้หยอกลูกสาวแหน่เด้อ
ได้บ่เป็นหยัง
เอิ้นแม่เฒ่าได้อยู่บ่
ได้ให้จะได้ลูกเขย
<laughs> น้องรัดเฮ็ดจั่งใดทางพู้นก็อยากได้ลูกเขยบัดนี้
ทางพูดก็อยากได้ทางพี่ก็อยากได้เนาะ
เอ้ยไปบ๊ายบายสาวน้อยบ๊ายบายลูกโอ้ยเก่งขนาดเลยได้หอยเมื่อกินละไปแล้วบัดนี้โอ้ยถ้าเธอคุยกับเบาเต๋อเนี่ยเอ้าบ่ล่ำลาน้องรัดกันล่ำลาว่าที่แม่เฒ่านี่บ๊ายบายแม่เฒ่า
บายสุขหมาร่ำรวยเด้อ
ไปเด้อแม่เฒ่าเด้อขอบใจหลายบ๊ายบายพวน <laughs> อยู่ไกลๆพุ่น
เดินทางปลอดภัยจ้า
ไปคือกันซื้อได้ขายหมานอู้ยอ้ายกินนมจังแซ่บแท้มากินน้ำแน่ กินแน่ลูก คนละครึ่ง
ให้เรากินแน่เนาะ
เร็ว คนละครึ่งเร็ว <laughs> ไปน้องรัฐ บ๊ายบาย โอเค ไปเดินทางกันต่อบัดนี้บ่าวเต๋อกำลังเตรียมแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่บัดนี้
ใส่หมวกจักหน่อยพี่น้อง
ก็ถ้าติดตามชมครับว่าเฮาสิไปฮอดไสมื้อนี้ พาลุยแน่นอนล่ะ
สิค่ำหรือบ่
<laughs> คำบ่ต้องห่วง <laughs> เรื่องคำ ก็เป็นบรรยากาศเมืองน้อยๆครับบรรยากาศเงียบๆนิดนึง เดี๋ยวก็ สิพาไปทาง พี่ครับบัดนี้ นี่ก็ผู้ใดสิไปท่าแขกก็ต้องมาขึ้นรถอยู่นี่ครับ รถมาจากท่าแขกมาบัวลภาก็มาจอดอยู่นี่ครับเป็นคิวรถครับ คิวรถเป็นตลาดนัดตลาดเช้าตลาดแลง จันทร์ พุธพฤหัสบ่ ตลาดเช้าเพิ่น ก็เดินทางกันไปเรื่อยครับบรรยากาศค่อนข้างดีครับมื้อนี้แดดบ่ร้อนครับ บ้านโพนเมืองครับหรือว่า ประมาณคล้ายๆจุดสุมครับบ้านโพนเมือง ร้านค้าก็หลายหลายร้านขายเครื่อง ทางซ้ายทางขวามีหมดเลย บ้านโพนเมือง ก็สิเป็นบ้านที่แบบว่า คล้ายๆว่าจุดสุมนั่นล่ะครับคล้ายๆจุดสุมเขาสิมาแบบขายเครื่องขายของหั้นนะ คนก็จะมาซื้อมาอิหยังอยู่นี่นะเพราะว่าทั้งซ้ายทั้งขวานี่ก็จะเป็นหมู่บ้านหลายหมู่บ้านออกไปออกมานะ ก็จะมีหลายหมู่บ้าน เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็จะมีบ้านมันบ้านอิหยังหลายหมู่บ้านครับนี่ ก็เอารถมา แปลงร้านแปลงรถ โอ้มีปั๊มน้ำมันพร้อม มาปีนี้มีปั๊มน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับนี่ เก็บขี้เหงื่อวะ <laughs> ขายแล้วบ่เฟอ ขายอยู่บ่ ถามแล้วเบิ่ง ขายอยู่บ่เฟอ <laughs> ขายแล้วแม่นบ่ บ่ <laughs> สบายดี มากินเฟอครับนี่ เฟอทางเข้าบ้านโพนเมืองครับหรือว่าฮ้องบ้านโพนเมืองก็ได้แต่เพิ่นฮ้องว่าบ้านทางโค้งเพิ่นว่า ก็เฮาสิเดินทางไกลอยู่ครับมื้อนี้ก็สิไปไกลอยู่ก็สิไปพู้นล่ะฮอดว่าสิไปฮอดจุดสุมเมืองวัง จักสิเป็นแนวใดครับถ้าติดตามชมครับไปเรื่อยๆครับผมสิแบ่งเป็นตอนเป็น EP คือเก่าล่ะครับก็ออกมาบูรพาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าๆบรรยากาศ บูรพาก็อากาศกำลังดีครับบ่แม่นแต่บูรพาแถวๆนี้ก็ดีเพราะว่ามื้อนี้เนี่ยรู้สึกว่าอากาศดีบ่ทันบ่ร้อนบ่มีแดดครับ อบอุ่นครับแต่ว่าทางใดฝนตกหรือว่าอากาศร้อนจั่งใดก็คอมเมนต์มาหน่อยครับมาบอกกล่าวกันหรือว่าเว้าสู่กันฟังหน่อยครับเดี๋ยวเราก็สิเดินทางกันต่อ กำลังเฮ็ดทางใหม่ครับ อีกบ่โดนครับน่าจะได้ลาดยางเบิดแล้วครับฮอดบูรพาแล้วครับ กำลังปรับปรุงเลย ก็เป็นเส้นทางจาก มหาไชครับมหาไชมาหา บูรพาครับ บูรพานี่ก็สิมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับก็คือเซบั้งไฟครับ ถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟหั่นนะ ก็เป็นถ้ำที่แทบจะว่าใหญ่ติดอันดับโลกแล้วครับใหญ่มากใหญ่อีหลีครับทั้งใหญ่ทั้งกว้างทั้งสูงครับ กำลังเฮ็ดทางใหม่เลยถือว่าเริ่มพัฒนาแล้วครับ ต่อไปก็สิได้ทางสะดวกสบายแล้วครับชาวบ้านก็จะสัญจรไปมาก็ง่ายนักท่องเที่ยวก็มาง่ายครับก็เชิญครับเชิญชวน ให้มาเที่ยวครับถ้ำน้ำลอดเซบั้งไฟครับเมืองบูรพาครับเมืองสุดท้ายชายแดนเวียดนามครับ ได้ข่าวเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้แล้วจักภายใน 3-4 เดือนนี่แหละครับ ก่อนหน้าฝนนี่ละเพิ่นว่า ช่วงนี้ก็กำลังเร่งเลย จักหน่อยก็ปูยางก็สบายแล้วครับแล่นรถไปรถมาสะดวกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับ เปียกน้ำพอดี แน่นอน แน่นอน อาหลี <laughs> เกรดแบบดีเลย อึ๊บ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 